สรุปผลตรวจครั้งที่1นะครับ บ้านเลขที่346นะครับ ด้านหน้าบานประตู จะมี แก้ไข บานประตูบิ่นนะครับเป็นรอยบิ่นเป็นรอยนะครับ อุปกรณ์เป็นรอยนะครับ ถัดจากประตูมาจะเป็นพื้นนะครับอันนี้เป็นพื้นหินนะครับพื้นหินจะมีบิ่นนะครับ บิ่นแล้วก็พื้นหินเป็นรอยขีดข่วนนะฮะ จะมีรอยขีดข่วนนะฮะ พังผืนนะครับ ส่วนของตัวเฟอร์ชุดตู้นะฮะ จะเป็นการปรับหน้าบานนะครับหน้าบานที่กินขอบไม่เท่ากันหน้าบานที่ ร่องไม่เท่ากันนะครับหน้าบานเป็นรอยนะครับก็จะเป็นเคสพวกนี้ทั้งหมดนะครับพวกหน้าบานปรับร่องกระจกเนี่ยฮะ ที่ไม่เท่ากันนะครับ ผนังเป็นรอยนะครับ อุปกรณ์เป็นรอยนะฮะ อันนี้ทดสอบระบบน้ำอุ่นนะฮะจะมีเครื่องทำน้ำร้อนอยู่ตรงนี้นะฮะก็ ทำงาน โอเคนะฮะอันนี้ทดสอบอยู่นะฮะ พวกนี้ก็ทดสอบแล้วนะฮะ ไม่มีรั่วนะครับผม ในส่วนเรื่องของเฟอร์นะครับก็จะมีเก็บหน้าบานนะครับอันนี้แตกนะครับผม จบจากชุดทางครัวจะเป็นพื้นห้องรับแขกนะฮะ จะเป็นลายไม้ที่ไม่เหมือนกันนะครับสีของไม้ที่มันดูโดดๆเด้งๆนะฮะ แล้วก็ เนี่ยฮะจะเป็นเคสนี้ด้วยนะครับเป็นรอยสีที่ไม่เท่ากันนะครับผม เรื่องของกระจกเฟรมนะฮะกระจกจะมีรอยนะครับเป็นรอยนะครับอยู่ภายนอกนะครับเป็นกระจก2ชั้นนะครับ เชือกนะครับเปื้อนสีนะครับขอบฝ้าแตกร้าวนะครับ ผิวไม่เรียบนะครับแสงสว่างติดหมดนะครับ แนวฝ้าไม่ตรงนะครับตกนะฮะต้องปรับแนวตรงนี้ใหม่นะครับอุปกรณ์ไม่ครบนะครับอุปกรณ์หัวดับเพลิงไม่ครบนะครับอันนี้ผิวฝ้าไม่เรียบนะฮะ ทดสอบไฟนะฮะระบบไฟฟ้านะครับก็เรียบร้อยดีนะฮะต่อถูกหมดนะครับ นะฮะโอเค ทดสอบระบบทีวีนะครับ อันนี้ก็สัญญาณทีวีต่างๆนะฮะ ก็มีสัญญาณทีวีนะฮะ นี้สายเสียบ USB นะครับช่องเสียบ USB ต่างๆก็ทดสอบแล้วนะครับก็จะเรียบร้อยนะฮะ ระบบไฟฟ้าไม่มีอะไรนะครับแล้วก็ระบบน้ำก็ไม่ได้มีอะไรนะฮะพอถึงห้องนอน ห้องนอนก็กระจกไปรอยเหมือนกันนะครับผิวผนังไม่เรียบมุมผนังเลื้อยนะครับแตกร้าวนะครับผม กระจกเป็นรอยนะฮะอันนี้กระจกเป็นรอย นะฮะพื้นเป็นเคสเดียวกับข้างนอกนะครับเรื่องของลายไม้สีไม้แล้วก็ระดับพื้นที่มันเอียงนะครับด้านนี้นะครับนี่ก็เอียงอยู่เหมือนกันนะครับผมเก็บความเรียบร้อยปรับหน้าบานนะครับปรับหน้าบานหน้าบานมันจะ ฝืดเบียดกันนะฮะ ร่องบานปรับร่องบานใหม่นะฮะภายในตู้นะฮะ โอเคอยู่นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็เป็นพวกความสะอาดเปื้อนเลอะนะครับ ถึงในห้องน้ำนะครับขอบกระเบื้องบิ่นนะครับเป็นรอยด่างนะฮะทดสอบน้ำร้อนอยู่นะฮะโอเคนะฮะน้ำไม่รั่วน้ำไม่ซึมนะครับ ที่ดูดอากาศเอียง นะครับผม ระบบชักโครกโอเคนะฮะ จะมีน้ำขังตามดีไซน์ตรงมุมนี้นะครับแล้วก็มุมนั้นนะครับสีกระเบื้องพื้นหินพื้นเพี้ยนนะครับจะแผ่นนี้นะครับแล้วก็ บิ่นแตกนะฮะตามขอบนี่นะก็จะแปะสติกเกอร์ไว้ให้หมดแล้วนะครับ กระจกนี่เหมือนกับประหลอดนะครับอาจจะต้องเปลี่ยนกระจกประหลอดหายผนังก็จะเป็นรอยริ้วหน่อยครับเวลาเคาะไปก็จะได้ยินเสียงเหมือนร่อนนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นธรรมชาติของการปูหินนะครับอันนี้ก็จะเป็นหินบิ่นนะครับผม หินบิ่นเป็นรอยนะครับ นี่ก็บิ่นเป็นรอยเหมือนกันนะครับกระจก protection ไว้อยู่นะครับ เส้นฝักบัวมันจะแตกนิดนึงเวลาเปิดนะครับไอตัว shower นะฮะจะมีเส้นแตกออกมานะฮะ โอเคเดี๋ยวให้ปรับให้ใหม่นะ โอเค นะครับ เบื้องต้นนะครับระเบียงนะฮะ ระเบียงก็ตรวจสอบให้แล้วนะฮะ จะมีกระเบื้องบิ่นหนึ่งแผ่นแล้วความสะอาดเปื้อนเลอะนะครับราวระเบียงเป็นรอยนะครับแล้วความสะอาดพวกสีด่างประกอบมุมเฟรม ไม่เสมอกันนะครับโอเค คร่าวๆนะครับโดยรวมประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ